โดนปฏิเสธเป็นพันครั้งแต่กลายเป็นมหาเศรษฐีได้ เรื่องราวของกฎค่าเฉลี่ย Law of Average ที่จะเปลี่ยนคำว่าไม่ให้กลายเป็นเงินล้านครับ สวัสดีครับ กลับมาเจออีกครั้งกับพี่โอใน เท็น Minute Podcast ทุกวันตอน เจ็ดโมงเช้านะครับ วันนี้พี่ขอคุยเรื่องที่เจ็บปวดที่สุดของคนทำธุรกิจหรือคนค้าขายและคนสร้างตัว นั่นคือคำสั้นๆแค่พยางค์เดียวคำว่าไม่ ใครบ้างครับที่เคยวางแผนธุรกิจมาอย่างดี สินค้าดีมาก เตรียมตัวมาพร้อม แต่พอเดินไปเสนอขายลูกค้าคนแรกเขาบอกว่าไม่สนใจ ไปเสนอขายคนที่สองเขาบอกว่าแพงไป คนที่สามเขาบอกว่ายังไม่ว่าง พอโดนปฏิเสธติดๆกันสัก สามถึงสี่ ครั้ง ใจมันก็ฝ่อ แล้วเริ่มสงสัยตัวเองว่าหรือสินค้าเราไม่ดี หรือฉันพูดไม่เก่ง หรือฉันไม่เหมาะกับงานนี้ แล้วสุดท้ายก็ล้มเลิกไปเงียบๆ พี่จะบอกความลับให้นะครับ เศรษฐีระดับโลกทุกคนไม่ได้เก่งกว่าเธอครับ ไม่ได้พูดเก่งกว่า และไม่ได้มีสินค้าที่วิเศษกว่าเธอ แต่พวกเขาโดนปฏิเสธใส่มาเยอะกว่าเธอครับ เป็นพันเป็นหมื่นเท่าครับ วันนี้พี่จะพาไปดูสองตำนานชีวิตของคนที่ถูกตะโกนใส่หน้าว่าไม่ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เขาก็เปลี่ยนคำปฏิเสธเหล่านั้นให้กลายเป็นอาณาจักรธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าฟังจบ เธอจะเลิกกลัวคำว่าไม่ แต่เธอจะวิ่งไล่ล่ามันแทนครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของผู้ชายแก่คนหนึ่งครับ ที่ชีวิตล้มเหลวมาตลอด หกสิบห้า ปี คนนี้ครับ เขาชื่อผู้พันแซนเดอร์สครับ เล่ามาถึงชื่อปุ๊บก็จะรู้ใช่ไหมครับ เป็นผู้ก่อตั้ง เค เอฟ ซี ครับ ทุกคนเด็กๆทุกคนทั่วโลกรู้จักใบหน้าของเขาครับ ตอนอายุ หกสิบห้า เขาเกษียณพร้อมกับเงินประกันสังคมก้อนเล็กนิดเดียวครับ แทบจะไม่พอประทังชีวิต เขามีทรัพย์สินติดตัวแค่อย่างเดียวคือสูตรไก่ทอดของแม่ แทนที่จะนั่งรอให้แก่ตาย เขาตัดสินใจขับรถตระเวนทั่วยุโรป ไปตามร้านอาหารต่างๆทั่วอเมริกา เพื่อเสนอขายสูตรไก่ทอด แลกกับส่วนแบ่งเล็กๆน้อยๆจากยอดขาย เชื่อไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ร้านที่หนึ่งปฏิเสธ ร้านที่สิบปฏิเสธ ไล่ตะเพิดก็มีครับ ร้านที่หนึ่งร้อยก็ยังปฏิเสธ เฮียแกต้องนอนในรถ กินไก่ทอดประทังชีวิต ใส่ชุดสูทสีขาวตัวเดียวซ้ำๆ คนทั่วไปโดนปฏิเสธสิบครั้งก็ท้อแล้วใช่ไหมครับ แต่ผู้พันแซนเดอร์สโดนปฏิเสธไปทั้งหมด หนึ่งพันเก้า ครั้ง ลองจินตนาการความรู้สึกดูนะครับ หนึ่งพัน กับอีกเก้าคนที่บอกว่าไก่คุณไม่อร่อย สูตรคุณไร้สาระ แต่เขาไม่หยุด เขาเคาะประตูร้านที่ หนึ่งพันสิบ และร้านนั้นตอบตกลง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนาน เค เอฟ ซี ที่มีสาขาทั่วโลกในวันนี้ ถ้ายอมแพ้ครั้งที่ หนึ่งพันแปด เราคงไม่มีไก่ทอดชื่อดังกินให้แล้วครับ คำถามคือ วันนี้เธอโดนปฏิเสธมากี่ครั้งแล้ว ถึงสิบหรือยัง ถ้ายัง อย่าเพิ่งบ่นว่าทำไม่ได้ เธอแค่ยังเคาะประตูไม่มากพอ แต่ถ้าเรื่องผู้พันยังไม่เห็นภาพ มาดูวงการกีฬากันบ้างครับ รู้จักเบบรูธไหมครับ ตำนานนักเบสบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ก็คือเจ้าของสถิติโฮมรัน เวลาตีลูกออกนอกสนามครับ ที่เยอะที่สุดในยุคนั้นครับ คือ เจ็ดร้อยสิบสี่ ครั้ง ทุกคนยกย่องเขาว่าเขาเป็นเทพเจ้าแห่งการตี แต่รู้ไหมครับ เขายังครองสถิติอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง นั่นคือสถิติ strike out ครับ คือวืดครับ เบบรูธตีวืดไปทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ครั้ง เกือบสองเท่าของจำนวนที่เขาตีโฮมรันได้ครับ นักข่าวเคยถามว่า คุณไม่เสียความมั่นใจหรอ ตีวืดบ่อยขนาดนั้นอะโดนคนโห่ทั้งสนาม เบบรูธตอบประโยคทองคำว่าทุกครั้งที่ผมตีวืด มันพาผมขยับเข้าใกล้โฮมรันลูกต่อไปมากขึ้น นี่แหละครับ mindset ของผู้ชนะ เขาไม่ได้มองว่าตีวืดเท่ากับล้มเหลว แต่มองว่าตีวืดคือกระบวนการทางสถิติที่ต้องเกิดขึ้น ถ้าไม่กล้าหวดเต็มแรงจนวืดก็ไม่มีวันหวดเต็มแรงจนเกิดโฮมรันได้ คนที่กลัววืดคือคนที่ไม่กล้าหวด คนที่ไม่หวดคือคนที่ไม่มีวันทำแต้มได้ ทีนี้เรามาถอดรหัสเป็นวิศวกรรมกันครับ สิ่งที่ผู้พันแซนเดอร์สและเบบรูธใช้โดยที่ไม่รู้ตัว นั่นคือกฎที่เรียกว่า law of average คือกฎค่าเฉลี่ยครับ ในงานขายและธุรกิจทุกอย่างคือตัวเลขครับ สมมุติสถิติของคุณคือ สิบ สาม หนึ่ง คุยกับคน สิบ คนจะมีคนสนใจฟัง สาม คน และจะมีคนตัดสินใจซื้อ หนึ่ง คน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าทุกครั้งที่คุณต้องการ หนึ่ง ยอดขาย คุณต้องเตรียมใจไว้เลยว่าคุณจะเจอ เก้า คำปฏิเสธ นี่คือราคาที่คุณต้องจ่าย ถ้าคุณเข้าใจกฎข้อนี้ เวลาโดนปฏิเสธ คุณจะไม่เจ็บปวดเลย คุณจะมองว่ามันเป็นแค่ data เจอคนปฏิเสธคนที่หนึ่ง คุณจะยิ้มและคิดในใจว่าโอเคเหลืออีกแปด เจอคนที่ห้า ใกล้แล้วเว้ยอีกนิดเดียว เจอคนที่เก้า yes คนต่อไปคือลูกค้าตัวจริงแล้ว เห็นไหมครับ แค่เปลี่ยนมุมมองความทุกข์หายไปทันที คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่กำลังเก็บสะสมแต้มให้ครบตามค่าเฉลี่ย และข่าวดีคือ ยิ่งคุณทำเยอะค่าเฉลี่ยของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆ จาก สิบต่อหนึ่ง อาจจะกลายเป็น สิบต่อสอง หรือ ห้าต่อหนึ่ง ในอนาคต เพราะคุณเก่งขึ้นครับ ถ้าอยากชนะเกมธุรกิจ พี่ขอท้าให้เปลี่ยนเป้าหมายครับ เลิกตั้งว่าวันนี้จะต้องขายได้กี่คน เพราะมันควบคุมไม่ได้ ให้ตั้งเป้าว่าวันนี้ฉันจะโดนปฏิเสธกี่ครั้ง อันนี้คุณควบคุมได้ครับ ลองเล่นเกม Go for No ดูครับ ลองบอกตัวเองว่าวันนี้ถ้าไม่โดนปฏิเสธครบ สิบ ครั้ง ฉันจะไม่กลับบ้าน เชื่อไหมครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น ข้อที่หนึ่ง ความกลัวจะหายไป เพราะคุณจะตั้งใจไปโดนปฏิเสธอยู่แล้ว เพราะเขาบอกว่าไม่ คุณก็เลยเฉยๆ แถมดีใจด้วย เก็บแต้มได้แหละ สองครับ ความกดดันลดลง คุณจะคุยกับลูกค้าสบายๆ เป็นธรรมชาติขึ้นและไม่เกรงครับ และสาม ผลลัพธ์พุ่งกระฉูดครับ เพราะคุณกล้าคุยกับคนเยอะขึ้น เพื่อสะสมคำปฏิเสธ คำตอบรับหรือ yes มันจะโผล่มาแทรกเองโดยอัตโนมัติตามกฎค่าเฉลี่ยครับ ยิ่งคุณสะสม no ได้เยอะเท่าไหร่ บัญชีธนาคารของคุณจะมีตัวเลขเยอะขึ้นเท่านั้น จำผู้พันแซนเดอร์สไว้ครับ หนึ่งพันเก้า ครั้ง แลกกับอาณาจักร เค เอฟ ซี ของคุณอาจจะแค่ร้อยครั้ง แลกกับ passive income หลักแสน คุ้มยิ่งกว่าคุ้มไหมครับ สุดท้าย พี่จะบอกน้องๆทุกคนว่า อย่าให้คำว่าไม่ของคนอื่นมาเป็นตัวกำหนดคุณค่าของตัวเรา เขาปฏิเสธข้อเสนอของเรา ไม่ได้ปฏิเสธความเป็นมนุษย์ของเรา และบางทีเขาแค่ยังไม่พร้อมตอนนี้ not now ไม่ได้แปลว่าพร้อม ในวันหน้าจะไม่เกิดขึ้น และไม่ได้แปลว่าเขาไม่พร้อมตลอดไป not forever หน้าที่ของคุณคือยืนหยัดครับ เป็นเหมือนกับเบบรูทที่กล้าหวดไม้สุดแรงแม้จะวืด เป็นเหมือนผู้พันแซนเดอร์สที่เคาะประตูต่อไปแม้จะโดนไล่ เพราะโลกนี้มีที่ว่างเสมอสำหรับคนที่หน้าด้านพอที่จะไม่ยอมแพ้ แต่หน้าด้านในทางที่ดีนะครับ คือด้านต่ออุปสรรค ออกไปเก็บคำปฏิเสธครับ สะสมให้ครบโควต้า แล้วความสำเร็จจะมาเคาะประตูบ้านคุณ ใครที่พร้อมจะออกไปล่าคำว่าไม่ พิมพ์บอกพี่หน่อยครับว่าฉันรักคำปฏิเสธ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ